ตั้งใหญ่โต ไม่ต้องออกแล้ว
อย่าเหี้ยข้างหน้ารถบรรทุกนะข้างหน้ารถบรรทุกนะ
โดดิโดดิโดดิโด
ดงเดี๋ยวมาเต้นมาตรงมาโลตรงลงตรง
กาเฟอีนหมดฤทธิ์
หมดลิ้นเร็วจังวะ
ทำแต่งตัวร็อก ข้างในเป็นปอยฝ้ายมาหลายปอย
ข้างนอกเป็นโฟคิง
ข้างในเป็นโฟโม
ไม่ได้เจอกับมึงนานสัตว์อะ
มันทำไม เราต้องเจอกันตอน
ตอนเศร้าเท่านั้นแหละตอนมีเมียก็หายหัวพวกเนี่ย เอาจริงๆกูมั่นใจมากวันที่ใครด่ากูว่ากูมีแฟนแล้วแบบไม่สนเพื่อนอะไรเงี้ยกูคนพาแฟนมาเจอเพื่อนนะเว้ยเพียงแต่ว่าเพื่อนกูไม่ค่อยชอบแฟนกู
เหรอ ใช่
หา ตัวเอง
ชนแม่งเลย
โกรธมึงเป็นไหมหมายถึงว่ามันมีคนเป็นจริงๆไหมที่ว่าอกหักเขาต้องไปทะเลอะ
มันแล้วแต่คน
กูไม่มีความคิดอย่างนั้นเลยรู้ป่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็คือไอ้ลุงอยู่ไหนอะเข้าใจปะอันนี้ไหนก็ได้ขอแค่แบบต้องมีพวกเนี่ยแต่ปัจจุบันคือกูไม่เชิงอยู่กับตัวเองหรอกแต่กูจะเป็นแบบว่าลงไปหาแม่เลยอะ
นั่นแหละมึงโตแล้วเว้ย
เออ
มึงโตแล้ว
แล้วมึงอาจจะโตแล้วยัง
นี่
<laughs> ไอ้ลุงถึงตากูแล้ว
นั่นพี่ลุงจะไปง้อเขาอยู่อีกปะ
อ่ะเอาตรงนี้ดีกว่ายังมีหวังไหมยังสูงมีหวังไหม
ไม่
อ่ะแล้วต่อให้รู้ว่าไม่มีความหวังมึงยังหวังอยู่ไหม
ไม่คุยแล้วเรื่องเนี้ย
สมมติแบบ
พี่ลุงวันนี้หนูขอไปนอนด้วยได้ปะ
เออหนูต้องอ่านหนังสือสอบอะ
อะไร
พรุ่งนี้หนูต้องไปทำงานเช้าอะไปส่งหนูด้วยได้ปะข้าวมาให้ด้วยนะเบบี
เนี่ย
มึงจะตอบว่า
ก็ไปนอนเลยกูไม่ได้เข้า
นี่แต่เขาอยากให้ไปส่งไงทำไง
จะไปดู
ส่งอยู่แล้ว
เป็นคนใจอ่อนนะแต่แบบเข้ารายการแล้วเหรอ เราเป็นคนนิสัยเสียเรามีใครอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราติดเพื่อนติดฝูงเงี้ยตัวเราเองก็รู้นะแต่ว่าเราใช้คำว่าละเลยเหรอแบบว่าประมาท กลับไม่ตรงเวลาหรือแบบว่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวจนเขาอยู่ด้วยตัวเองได้
เดิกที่ลง เอา
โอ้ my god
ชมกิบ
แต่เราก็บอกเขาตลอดนะว่า อยากให้ดูแลตัวเองได้นะถ้าไม่มีพี่หนูก็ต้องดูแลตัวเองได้นะอะไรเงี้ย้
โอ
แต่พอเขาดูแลตัวเองได้แล้วอะ
เขาก็เลยไม่ต้องการมึงอีกเลยไงแต่มึงก็
<laughs>
support เขาในเรื่องอื่นๆอีกเยอะไงเข้าใจปะ
ก็ support อะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรช่วยไม่ได้ก็เตือนกันแต่ก็
เออ
ช่วยจนทำหาอะไรไม่เป็นนะมั้ง
<laughs> เป็น
คือเขาต้องการมากกว่านั้น ถูกไหม
ไม่หรอก
หมายถึงว่า
โอ้มากกว่านั้นก็เป็นง่อยแล้ว
เขาไม่พูดไงเขาเป็นคนไม่พูดแล้วเราก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันเป็นข้อนั้นมากกว่านะเหมือนประมาณว่าเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้อยากเป็นคนงี่เง่าคนนั้นน่ะ แล้วกูก็เสือกไม่เข้าใจเขาอีก
ไม่มึงแต่ว่าเขาเองเขาก็ไม่ยอมพูดไงเรามันก็ไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องไปขยี้ถามเขาด้วยถูกปะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เขาอยากเล่าแค่ไหนไงเราก็ทำของเราเท่าที่เราทำได้
เออ เออ
toxic <laughs> อันนี้กูเข้าข้างเพื่อนไปปะวะ
ก็เป็นรูปนี้แหละ เหมือนว่าอยู่ดีๆก็กลายเป็นว่ากูไม่เข้าใจอะไรเขาเลยบางอย่าง เคยพูดกันได้ก็พูดไม่ได้อยู่ดีๆก็เหนื่อยไม่คุยบ๊ายบายจบ
มันคงคิดว่าเพราะว่ามึงรู้จักมันมานานแล้วต้องเข้าใจสิวะทำไมกูต้องพูดอย่างนี้วะ
อืม
พี่ลุงก็คงก็คิดเหมือนกันอ่ะ
แต่ก่อนนะมันพูดได้ไงกูอะพูดได้ แบบมีอะไรเตือนมันได้เพราะว่าสถานะมันคือพี่
เออ
ที่หวังดีแต่พอมาเป็นแฟนอะไอสิ่งที่เคยพูดมาโดยตลอดอะพูดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเจตนาที่เขาฟังเราอะเขาแปลเปลี่ยนเหมือนมันพูดเรื่องงานกับกูไม่ได้อะ
มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจากมึงแล้วเว้ยก่อนนี้คือมันความรู้สึกกับมึงคือพี่สอนเราไอ้เหี้ยเราฟังรุ่นพี่สุดที่รักของกูแต่ตอนนี้พอเป็นแฟนอะมันต้องการการสนับสนุนกันจากแฟน
อืม อืมอืม อืม ใช่ซึ่ง
บวกได้บวกอะไรอย่างนี้
ใช่ กลายเป็นว่ากูเป็นคน
โอเค
ไม่ support เขาเต็มร้อยเหมือน
ขัดใจอ่ะ
ใช่ขัดใจเพราะอยากให้เรียนรู้เพราะว่ามันก้าวสู่อีก step หนึ่งของชีวิตแล้วอ่ะมึงเป็นคนทำงานแล้วอ่ะ
ผ่านจะ30อยู่แล้วอ่ะ
ใช่แล้วว่าแต่บูมบูมยังไงข้อเสียของบูมอะลูกมันยังไง
เออ
โอ้โห
ลูก
เยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยมัน
เป็นร่างคนพี่ลุงแต่ภาคผู้ชาย
ปณิธานปีหน้าเขาก็ว่าเขาจะหาเมียให้ได้นะเขาว่า
แล้วบูมคิดว่าจะเลือก target ไหนเอาคนใกล้ตัว <laughs> หรือว่าอะไรยังไงแต่คนใกล้ตัวไหม
อืมอะไรก็ได้
คนก็ตัวดีคนก็ตัวดี
ไม่เอาแล้ว
สมาคมคนใกล้ตัวเรา
ไม่เอาแล้ว
พอมันเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนน่ะมันเลยเกิดการละเลยในบางเรื่องไปเยอะเว้ย
เขาเรียกว่ามันคิดว่าเออเขาคงรู้มือกันน่ะเขาคงรู้ว่าเราเป็นแบบไหนแต่สุดท้ายแล้ว
ใช่
พอมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีสถานะปะ
พอมันมีสถานะเขาต้องการให้เราเป็นอีกแบบอ่ะบักปอบเอ้ย
เขาคาดหวังเหรอ
เขาคงคิดว่าเราคงเป็นอีกแบบ
เขาเผลอไปคาดหวังแล้วเราก็เผลอไปคาดหวังกับเขาเหมือนกัน
กูพูดในมุมอีกฝ่ายไหมเพราะกูเป็นตอนนี้ไอ้หลังก็เพื่อนกูถูกปะล่ะเป็น
เรา
เออ
เพื่อนกูมาก่อนใช่เว้ยมึงคือพอมีสถานะปุ๊บกูจะรู้สึกว่าตอนนี้มึงพูดจาอย่างเงี้ยกูไม่ได้แล้วนะมึงจะเอาแต่คิดว่าแบบมึงก็เคยเจอเพื่อนกูคนนี้ไม่ใช่เหรอที่ผ่านมาก็ไปนั่งแดกเหล้าด้วยกันมาไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยมัน
เออ
มันไม่ได้
จะเป็นอีกอย่างอะไม่แน่การที่รู้จักกันมาก่อนอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้กูกลัวก็ได้อย่างเช่นเพื่อนมึงกูเห็นมาตลอดพวกเหี้ยนี้มันชอบเอาสาวมาให้มึงอะ get ไหมแล้วพอทีนี้พอมันไปอย่างเงี้ยกูก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไง
แต่ในหัวของคนอีกฝั่งหนึ่งอะ
เออ มันจะคิดว่าเราคงรู้อยู่แล้วแหละ
มันจะไม่มีแบบนี้เลยนะ
ต่างคนต่างเข้าใจผิด
เออ
คนนึงเข้าใจว่าคนนั้นรู้
รู้แบบรู้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
มือกันอะแบบอุ้ยสบาย
แต่กูคิดว่าดันมาได้จนแบบเกือบปีอ่ะกูก็ปรับ ความเข้าใจมาตั้งแต่แรกว่าเออพอมาเป็นแฟนอ่ะทุกอย่างอ่ะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
แต่ปรับฝ่ายเดียวไม่ได้ไง
เออแต่ตอนแรกมันปรับด้วยกันไงเข้าใจป่ะแต่พอ
อ่า
ระยะเวลามันผ่านไปอ่ะมันก็ทำให้ลืมอะไรบางอย่างไปไอ้สิ่งที่ตกลงกันมาตอนแรกอ่ะ
อืม อืม
มันก็เลยหายไป
<coughs> เอาจริงๆอ่ะคือคนของพวกมึงอ่ะความอดทนต่ำเว้ยคือพวกกูทำความเข้าใจกันว่าเราจากเพื่อนมาเป็นอย่างนี้นะค่อยๆปรับแต่ของพวกมึงคือมันไม่มีใครไปต่อไง
ก็คือหลังจากนี้ก็คือแยกกันไปเจริญเติบโตสักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันใหม่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยลูกเอาไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปอังกฤษแล้วบุยบุย
นี่
บุยบุย
นี่บุย
ที่กูเจอแต่ปั๊มฝั่งปวดฉี่อ่ะเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
อ้าวที่อกอ่ะคาบุกิ
ยากห้องน้ำ Finally
คือตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะพี่เมย์คะ
ไปกินข้าวกันค่ะ
กินเหล้าฮะ
หิวข้าวมากไม่เคยเดินทางจากกรุงเทพมาหัวหินได้นานขนาดนี้มาก่อนเลย
วันนี้พี่เดินจะชอบมาเดินมาบนคลองคนแม่งมองตลอดผมก็คิดในใจมอง เขาก็คงคิดในใจมึงแต่งตัว
มึงแต่งตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งคนหนึ่งแม่งหันมามองผมแม่งเอี้ยวแบบสุดคอเลยอะ
แต่บูมใส่แว่นเปล่าตอนนี้เขามองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
Mirror on the wall
แม่นผมแม่ง
Yes we are อ๋ออ่ะอ่ะมิลลีแม่งเก่งชิบหายเลยต่อให้เพลงเขาไม่ใช่เพลงที่กูฟังนะแต่เขาเก่งว่ะ เนี่ยนี่คือการมีเบสเนี่ยมันต้องอย่างนี้
อืมตึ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 ม
เปลี่ยนเสื้อฝ่า
ฮะตรงนี้เหรอ
เสื้อรถนะ
นี่เดี๋ยวให้ยืมเสื้อกากพี่ลุง
เงอ
เจนมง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 
โอ้ ยทะเบียนโฟร์หนึ่งอะ
วันที่เพลงพี่เอกปล่อยใช่ไหม กูอะอยากจะลองทำคลิป reaction เพลงเว้ย
เออ
แล้วที่กูบอกคือกูฟังแล้วกูร้องไห้กูแบบภูมิใจเฮ้ยร้องแล้วคลิปมันออกมาตลกมากมึงแล้วกูแบบ กลัวคนตกใจว่าไอ้เมมเป็นขนาดนี้กับพี่เอกเลยเหรอวะอะไรกูเลยเอาไม่ลง
ไม่ปล่อย
<laughs> เก็บไว้ดูคนเดียว
ใช่ค่ะ มันบ้าของมันมากค่ะ ความรักของเขา
<laughs> พี่ร้องไห้แบบ ภูมิใจอ่ะ
ดี
แต่น้องก็เก่งอังกฤษด้วยเนาะมีเลียใช่ไหม
เก่ง ไปเลย
อะไรวะเนี่ยเอ้า อ๋อแล้วอันนี้ได้อันนี้ได้เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟ
อุ้ยผิด
อะไรอ่ะ
กูว่าได้เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยซ้ายไหมลองดูก่อน
กลับรถ
อ่ะเย็ดวีอาร์
ชื่อร้านอะไร กูเอง
นี่ไงได้นี่ไงซ้ายซ้ายไป
มันอาจจะเป็นวันเบย์เพื่อ
ไม่วันนี่ไงลุกไปได้
อุ้ย
ธารวดี ไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
ไม่น่ารักนะคะหา
โดนด่าดิ
บูมมีความเห็นยังไงกับเพลงนี้ นี่ บูมมึงพูดจาหน้าตบจังวะ ผมไม่ฟังฮิปฮอปวะ
เราต้องเข้าซอยไหน
ว่าพี่ลุงใช้โทรศัพท์ไม่เป็นนะดี พี่เมย์ยังย้ายค่ายเลย
พี่ใหญ่ด้วยความจำเป็นไหม
ไม่ เมย์มันแค่ไม่อยากซื้อใหม่
พี่แค่ไม่อยากเสียตังค์ซื้อใหม่ก็เลย
ใช้แล้วมันก็ดีนะไอโฟนเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปแล้ว
มันยุ่งยากมันเยอะจะทำยังไงก็เยอะไอ้ไอโฟนนี่กูลงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยพี่ถ่ายรูปเดี๋ยวผม AirDrop ให้แป๊บเดียว
นี่
รับก็ได้มึงดูซอยเนาะ ถนนหัวหิน76เมียว เจ๊เจ๊อยู่หัวหินกับลุง
สวัสดีค่ะสบายดีหนู
ฝากเมาด้วยเมานะ
เพราะว่า
รถแรงเปล่ารถไม่แรงไม่นั่งเด้อ
ฟอร์จูเนอร์แรงสุดก็ไฟแม่งอะแหละ ไฟหน้ารถอะ
แรงสุดก็ไฟเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
เอาเฮียเกมแล้วอะ
ไม่
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำ
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยปิดไฟหน้ารถแล้วด้วย
สายตาล็อกแรก อย่าหลบตาดิ
อย่าดิ
อันนี้ไม่หลบ อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหตำรวจผ่าไฟแดง
ตามดิตามดิ
โอ้โหตำรวจเอ้ยหรือมันไฟผ่านตลอดวะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ ลิซ่าป่ะลิซ่า
นั่นลิซ่า
แล้วมึง
ลิโด
บูมม่วงไหม
นั่นลิซ่าเล่า ลิมู นั่นลิซ่าเล่า
ลิ วันโด โรนันดินโย
คอนเนโต
เจลาโต้
โปเตโต้
เอ้ย
ทำ
เลวอ๋อทำไมกูทำเสียงพี่แบงค์อะ เราจะไปกินร้านอะไรกัน
บ้านสมอเรียง
โอ้ยที่ร้านพี่ไบร์ทอะนะ
ค่ะ
อ๋อเออดีดีดีแล้วเขาเพิ่งเปิดใหม่เขาเห็นว่าเพิ่งเปิดประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เขาชวนหลายทีแล้วแหละร้านใหม่ล่าสุดพี่ไบร์ทน่าจะอยู่ร้านกูว่าฮัลโหลพี่ไบร์ทอยู่ร้านเปล่าทำไมกูรู้อ๋ออยู่
เมลปลอมมากเลยอะ เมื่อกี้มึงจะปลอมอ่ะเนี่ยแม่
โทรศัพท์ยังดูแมพอยู่เลย
เออพี่ไบร์ทอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไร
พี่ไบร์ท
มันมีโอกาสที่เขาชวนมากิน
ไอ้ที่มันให้อยู่เทิร์นได้วะพี่ไบร์ทนี่เขาเป็นลูกของเพื่อนพ่อแล้วหนึ่งแล้วอีกอย่างเขายังเป็นรุ่นพี่ในคณะมีอีกด้วย
พี่ไบร์ทเขาเป็นคนหัวหินแล้วอีกทั้งเขายังเป็น
แล้วเขาเป็นผัวหนูในอนาคตไม่ใช่
เลี้ยว
อุ้ยรถต่อตามเต็มเลยอุ้ยรถเต็มเลยระวัง
โอ้ ระวัง
ระวังรถข้างหลังเต็มเลย
ระวัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราไม่ได้ขับรถถนนมันเคลื่อนที่อยู่ เห็นปะ
Multiverse
Multiverse ไอ้ซาดดู
เฮ้ยถึง
อ้าวเลย
Happy birthday นะ Happy birthday นะ
ขอบคุณมากครับ
เจ้าของร้านมาด้วยทุกคนสรุปเจ้าของร้านมา นี่เมื่อกี้เมาไว้ว่าเจ้าของร้านจะอยู่ร้านหรือเปล่าพี่ไบร์ทน่าจะอยู่ร้านกูอะฮัลโหลพี่ไบร์ทอยู่ร้านเปล่าทำไมคุณรู้อ๋ออยู่
ปลอมมาก
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท นี่เมียมาแบบไม่ได้นัดกันเลยนะแล้วก็ ไม่นัดเลยเราก็ลุ้นว่าพี่ไบร์ทจะอยู่ป่ะสรุปอยู่ แล้ววันนี้เป็นวันเกิดพี่ไบร์ทด้วย โชคดีว่ะ
เนี่ยหยุดปลอมใครมาหัวหินก็ติดต่อพี่ไบร์ทนะคะไม่เคยผิดหวังนะคะสำหรับพี่ไบร์ทดูแลน้องดีๆมาตลอด
ใช่พี่ไบร์ทดูแลดีมาตลอดเลยก็เลยมาหาเขาหน่อยโสดนะทุกคน
ย้ำ
ใช่โสดเป็นปีแล้วครับ
นี่
ชอบ ดูมุมนี้มึงน่ารักมากเลยอ่ะ
กิมมี่เน
君の虜になってしまえば
อย่าโกรธอย่าโกรธมันก็แค่ลูกใส่
ขอโทษ
เฮ้ยแล้วมันไปแกะมันทำไมอ่ะสงสารมันมีชีวิตนะเนี่ย
เอากว่ามันจะเป็นเม็ดหนึ่งได้อ่ะ มันเลือกตกนะไม่ใช่พรหมลิขิตนะมันเลือก เอ้า
รักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ยินละ
รออาหารมารอเจออาหารนะจ๊ะ
จุ๊บบาย
ความรักชักพาใจ ทักมา เสียแทงมาไร้เมตตาจงจำ
กูว่าพอแก่สุดท้ายเราต้องมารวมตัวกันที่บ้านพักคนชราที่บางแคเว้ยกูจะกำลังเก็บเงินเพื่อที่จะไปสร้างบ้าน VIP ที่นี่เลยบางแคแล้วก็รวมเพื่อนอะเอามาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวกูจ่ายเองค่าบ้าน
ยังไงบ้าน
<laughs> แล้ววงเล่าคือลุงนั่งหลับ
ทำอะไรไม่ได
ลุงนั่งหลับ
้